เราอยากจะมาถ่ายให้ดูว่าชีวิตก่อนสอบของเรา มันใช้ชีวิตประมาณไหนบ้าง อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีสอบวันอังคารพฤหัสแล้วก็ศุกร์ ฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนได้มีเวลาหยุดให้เราก็คือวันเสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็พุธ แต่ว่าในคลิปนี้ที่เราจะถ่ายเราจะถ่ายแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ วันอังคารวันแรกที่เราสอบเนี่ยเราสอบดาราศาสตร์ ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตเพิ่ม แต่ว่าเมื่อคืนเราอ่านดาราศาสตร์ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอ่านอังกฤษกับคณิตเพิ่มกัน แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเราจะอ่านของวันพฤหัสไปด้วยเลย มันจะได้ไม่ต้องเครียดมากเวลาถึงมันใกล้ๆวันจริง วิชาแรกที่เราจะอ่านวันนี้ก็คือ ภาษาอังกฤษ Let's go. จืดดืดดืแม่แม่อยากได้ตัวไหน
อะไรก็ได้
ตัวไหนก็ได้
ไม่เห็นเลย
เขียวเหรอ
ทำหน้าเหมือนเหมือนในตัวนี้
คือใจจริงตอนแรกที่จะสั่งเยนี่มา เพราะว่าอยากจะมาห้อยกับกระเป๋า อันนี้มันมีน้องตัวนี้ห้อยอยู่ ก็เลยนึกว่าเออถ้าได้สีชมพูก็จะเอามาห้อย แต่ว่า แต่น้องน่ารักนะน้องน่ารัก Day two จริงๆตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่ได้อ่านช่วงเช้าอาจจะไปอ่านอีกทีแบบเย็นๆเลย วันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เราอ่านของวันพฤหัสค่ะ ฉะนั้นก็เลยจะมีแค่สองวิชา มันเป็นสำหรับวิทย์คณิตเท่านั้น ก็เลยมีแค่ชีวะกับฟิสิกส์สองอัน แต่ว่าเนื้อหาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการค่อยๆอ่าน ค่อยๆเก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆ ไม่รีบมากตอนเมื่อคืนน่าจะฝนตกทุกคน แล้ววันนี้มันหนาวมาก เราก็เลยหยิบผ้าห่มมาด้วยนะคะ วาร์ปมาตอนกลางคืนของคืนที่สองค่ะ เราเชื่อว่าในช่วงที่หลายๆคนอ่านหนังสือ มันก็จะมีความเครียดความกดดันใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรานอนดึกด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือหน้า เราเป็นคนที่ติดลิปมาก คือชอบทาลิปพวกแบบลิปมันหรือไม่ก็พวกลิปมีสี ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมามาร์คลิปของ Moleculogy ตัวนี้นะคะ เราใช้มาอันเนี้ยกระปุกที่สองแล้ว กระปุกแรกอะเราใช้ไปเป็นปี คือใครที่บอกว่าแบบหกเดือนแล้วหมดอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำลายทุกสถิติไปหมดแล้ว ก็คือใช้ปีหนึ่งถึงเพิ่งหมด แล้วกระปุกใหม่ที่เปิดมาก็คือ อันเนี้ยผ่านไปสักประมาณ สามสี่ เดือนแล้วแหละ ก็คือยังแบบเต็มอยู่ จริงๆเขามีไม้มาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ถนัดนะคะ ถนัดใช้นิ้วมากกว่า ก็เลยใช้นิ้วเลย เมื่อก่อนปากเราสีคล้ำกว่านี้เยอะมาก เราใช้ตัวเนี้ยมากระปุกแรกเราก็รู้สึกเลยว่ามันทำให้ปากเราหายคล้ำขึ้น แต่มันไม่ได้ดูอมชมพูขนาดนั้นนะ เพราะว่าเดิมทีเราเป็นคนที่ปากคล้ำมาก ฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าควรจะตำต่อกระปุกที่สอง แล้วก็กระปุกที่สองพยายามจะใช้ให้มันเยอะขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าอยากให้แบบคิดว่าถ้าเราทาไปมากกว่านี้ใช่ไหม มันก็อาจจะทำให้ริมฝีปากเรามันอมชมพูมากขึ้น ช่วงนี้เรานอนดึกด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมี eye cream อันนี้เป็น eye cream ของ Luna นะคะ เราใช้หลอดนี้หลอดแรก อันนี้เราชอบเอามันไปใส่ในตู้เย็นก่อน มันเวลาเราทาใช่ป่ะ มันก็จะรู้สึกเย็นๆ นวดไปมันก็ฟินๆ เดี๋ยวเรารอให้ครีมมันซึมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมามาสก์หน้ากัน มาสก์หน้าเราใช้ของ BANOBAGI นะคะ อันนี้เราใช้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขาแบบขายในไทยจนใช้มาถึงตอนนี้ เป็นตัวเดียวเลยที่หลังใช้แล้วเรารู้สึกว่าหน้าเรามัน bright ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาทิ้งเอาไว้แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยนะคะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วมันก็จะได้พอดีกันกับที่มาสก์มันเข้าที่ แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลา